สวัสดีครับ ท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องและ ผู้ติดตามนะครับ วันนี้จะมา อธิบายรายละเอียดอีกนิดหน่อยบางคนยังไม่เข้าใจนะครับยังไม่เข้าใจ ยังถามอยู่เยอะนะ นี่ครับเชื้อ10 ก้อน นะครับ เชื้อ10 ก้อน นี่เป็นฮอร์โมน ไข่ ดอกสวยดอกใหญ่มีน้ำหนักนะถ้ามีนะครับถ้าหาซื้อได้นะถ้าไม่มีก็สั่ง น้องแอ้ก็ได้ครับน้องแอ้เขามีขายครับขวดละ75 บาท คงจะยังไม่รวมส่งนะครับนะ แป้งข้าวเหนียว อันนี้เชื้อ10 ก้อน 10 ก้อน 11 ก้อนนะครับ ประมาณนะอย่างนี้นะครับ อาหารเห็ดโลละ30 บาท นะ ใส่ไปเลยนะ10 ก้อน ใส่ไปเลย1 โลอันนี้คือ เราจะยีเชื้อไว้ ข้ามคืนนะครับหรือว่าคืน2 คืน3 คืน เรายีไว้อย่างนี้ถ้าเรายี ข้ามคืนไว้หรือเราจะบ่มไว้ให้มันเชื้อมัน ฟื้นตัวเนี่ยให้มันขยาย คือให้มัน เรียกว่าอะไรอะ ให้มันรัดตัวดีเนี่ย คือการบ่มเชื้อนะ ที่ว่าการบ่มเชื้อไว้2 วัน 3 วันน่ะเราไม่ต้องใส่ลำนะครับอย่าไปใส่ลำ เรายังไม่ต้องใส่ไม่ใช่ว่าอย่าไปใส่คือยังไม่ต้องใส่ฮะแป้งข้าวเหนียวประมาณครึ่งกิโลฮะ10 ก้อน 10 ก้อน แป้งข้าวเหนียวครึ่งโลก็พอนะครับ หรือน้อยกว่านั้นได้นะครับ มากกว่าจะไม่ค่อยดีนะครับมากกว่าจะไม่ค่อยดีฟางมันจะเน่า ส่วนมากฟางมันจะเป็นเปื่อยๆเน่าๆเมือกๆนะครับเวลาเก็บเห็ดมันจะเป็นเมือกๆฮอร์โมน ใส่เข้าไป10 ก้อน ใส่เข้าไปสัก1 ฝา 2 ฝา 3 ฝา 4 ฝา 5 ฝา ถ้าก้อนหนึ่งใส่ครึ่งฝาก็พอนะครับ ฮอร์โมนไข่ สุดยอดอาหารเสริม ดอกเห็ด ผลิตจากจุลินทรีย์น้ำนมและไข่นะ ที่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ว่ามีจุลินทรีย์น้ำนมและไข่หรอกเพราะผมสังเกตดูว่ามันเป็น กลูโคสนะครับมันเป็นกลูโคสจะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมใช้กลูโคส น้ำตาลที่ให้คนกินน้ำตาลที่ชงให้คนป่วยกินที่ว่ามัน กินแล้วมันใช้ได้เลยมันไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยมากมายมันเป็นน้ำตาลบริสุทธิ์กลูโคส แล้วก็คลุกไว้นะครับคลุกแบบนี้ ใส่แค่นี้อย่าเพิ่งใส่รำนะครับอย่าเพิ่งใส่รำ เราอย่าไปเพิ่งใส่รำถ้าเราจะคลุกไว้ อีกวัน2 วัน 3 วัน นะครับ เราป้องกันอะไรป้องกัน ราเขียว ราเขียวมันชอบเข้าไปก่อกวนเวลามันอยู่ในก้อนพอเราเอาออกมาขยายแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่าราเขียวมันจะไม่มากวนนะครับมันจะรัดก้อนดีด้วยแล้วมันเวลาเราไปขยายเนี่ยมันจะก้อนแน่นปึ๊กเลย เนี่ยเราบี้ออกมานี่ก้อนมันยังไม่ค่อยแน่นเลยครับเนี่ยขนาดอยู่ในถุงนะเราเอาออกมานะ ก้อนมันยังไม่รัดตัวแน่นมากนะครับ เหมือนใยมันยังไม่แข็งแรงอ่ะ เรามาขยายออกแบบนี้ ให้มันโดนอากาศนะครับมันไม่ให้มันโดนอากาศโดน ลมโดนไอน้ำข้างนอกเนี่ย มันแห้งนะครับถ้าอย่างนี้มันแห้ง นะ มันแห้งแบบนี้เราก็พรมน้ำได้นะครับพรมน้ำ หาน้ำก่อน น้ำมันเป็นบ้านผมเป็นน้ำบาดาลนะครับผมก็พรมลงไปเลย พรมมึงอ่ะ ให้มันให้เห็ดมันติดอ่ะ ให้เห็ดมันติดกระรำอ่ะ ฮะเพิ่มความชื้นเข้าไปให้มันหน่อยนะครับ ถ้าหน้าหนาวเวลาเราไปเข้าก้อนเราไม่ต้องไปรดน้ำที่ก้อนนะครับ แล้วก็ดูว่า แล้วก็ใส่ให้ เชื้อขยายเนี่ยให้มันแฉะๆเลยเวลาเราใส่เราใส่น้ำเลย เทน้ำลงไปทำให้มันแฉะๆเลย นะฮะพอมันแฉะๆแล้วเราก็ ไม่ต้องไปรดน้ำที่ก้อนนะครับพอเราเข้าก้อนเสร็จเราไปอบ ข้างล่างไว้เลย อบกับพื้นไว้ ปูผ้าเขียว ปูผ้าฟางแล้วก็ วางก้อนอย่างที่เคยลงให้ดูนะครับวางก้อนลงไปนะครับ วางก้อนลงไปแล้วก็ปิดให้สนิทเลย แล้วก็หาอะไรไปพรางแสงข้างบนกันแสงแดดนะครับ กันรังสี UV อ่ะมันจะไป เผาฟางเรามันจะร้อนแบบ มันไม่ใช่ร้อนอุณหภูมิอ่ะ มันร้อนแสงอ่ะร้อน แห้งๆอ่ะ มันจะทำให้ เชื้อเราเกิดรังสี UV เป็นติดโดนรังสี UV แล้วมันจะ
มาอุ้มบอกไว้
เชื้อมันจะตายนะครับ
มาให้ย่ามา
มันไม่ได้ร้อนชื้นมันร้อนแห้งนะครับร้อนแห้งๆเชื้อเรามันจะตายซะก่อนนะครับ
หรือเปล่า
ครับ นี่ก็คลุกเสร็จแล้ว เดี๋ยว เราก็ใส่ถุงไว้ใส่กระสอบไว้ นะครับ ถ้าเราอยากจะไม่มีเวลาทำเราก็ช่วงมีเวลาเราก็ทำไว้อย่างนี้ อีก2 วัน 3 วัน อีก 2-3 วันค่อยมา
ถามแม่มันดิมันเป็นซอง
ขยายลงฟางได้นะครับ
ซองสีส้ม
ถ้าเราจะทำเก็บไว้นะครับ เราอย่าไปเพิ่งไปใส่รำนะครับรำใส่ทีหลัง เพราะใส่รำเนี่ยมันจะร้อนเกินไปพอมันร้อนสูงเนี่ยเชื้อมันตายนะครับ เพราะว่าถ้าใส่รำแล้วมันจะร้อนทำให้ร้อนสูงสูงเลยแหละครับจนควันขึ้นเลยแหละ นะฮะมันจะทำให้เชื้อตาย นะครับ
นั่น
วันที่เราจะไป
ใส่แม่
ลงฟางเราค่อยผสมรำแล้วเนี่ยพอเราทำอย่างนี้เสร็จเนี่ยอีก2 วันเนี่ยมันจะรัดตัวแน่นปึ๊กอย่างนี้เลยแล้วเราก็มายีอีกทีนึง
เอาผ้าอ้อมมารอง
ยีเสร็จแล้วก็
กระดาษมารองกระดาษนั่นแหละมา
ผสมรำลงไปฮะ ผสมรำลงไป ก็ประมาณ1 ขีด 1 ก้อนนะครับประมาณนะ1 ขีดต่อ 1 ก้อน เสร็จแล้ว
เอา
ใส่กระสอบ
แค่นี้แหละเดี๋ยวแม่ไปล้างน้ำก่อน
ใส่กระสอบ ครับใส่กระสอบเสร็จแล้ว ใส่กระสอบนะครับอย่าไปใส่ถุงพลาสติกนะครับมันระเหยน้ำไม่ได้นะครับมันระเหยน้ำไม่ได้มันอาจจะไม่มีอากาศถ่ายเทเลย อ่ะมันจะไปกลายเป็นเหือข้างในแล้วมันก็จะกลายเป็น เหือแล้วจะกลายเป็น เน่านะครับ เนี่ยเราใส่กระสอบเนี่ยมันไม่ต้องไปมัดดีนะครับใส่กระสอบเนี้ยม้วนปากนี้ อ่ะไว้อย่างนี้เลยนะครับ
อู
อีก2 วัน 3 วัน 4 วันฮะมันจะแค่พออุ่นๆนะครับถ้าว่าเราไว้สัก2 คืนเนี่ยมันจะ
อันนี้มา
รัดตัวแน่นหมดเลยใยมันจะเดินใหม่ ใยมันจะเดินใหม่แล้วมันจะเดินรัดตัวกันแน่นหมดทั้งก้อนเลยนะครับ รัดตัวกันแน่นเป็นก้อนเลยเนี่ยถุงเนี่ยจะกลายเป็นก้อนใหญ่ไปเลย แต่ถ้าเราใส่ลำเนี่ยมันจะไม่ใยมันจะไม่เดิน เพราะมันเกิดความร้อนสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นเวลาเราเทออกมันจะเป็นซุยๆมันจะไม่จับก้อนกันเลย นั่นหมายถึงว่าเชื้อตายแล้วครับใยไม่เดินแล้วเชื้อตายแล้วไปทำ อาจจะไม่ค่อยออกอาจจะออกแต่น้อยเพราะว่ามันมีเปลือกถั่วอยู่มันก็จะกลายเป็นว่า กลายเป็นเห็ดถั่วนะมันจะออกน้อยนะครับ เราอย่าเพิ่งไปใส่ลำ
พอแล้วเหรอลูก พอยัง
เราทำอย่างนี้ไว้ก่อน พออีกกี่วันที่เราจะใส่ลำ คือวันที่เราขยายลงฟางแล้วเราไปยีออกใหม่แล้วเราก็ผสมลำแล้วก็ลดน้ำเข้าไปให้มันแฉะๆเลยเอาน้ำใส่คลุกไปให้มันแฉะๆเลยแล้วเราไปเข้าก้อนเสร็จ เราไม่ต้องลดน้ำเลยเข้าก้อนเสร็จ ปูผ้า สีฟ้าแล้วก็เอาก้อนวางแล้วก็บ่ม
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ก้อนฟางแล้วก็ปิดเอาก้อนไปวางบนผ้าฟางแล้วก็
เหมือนนั่น
ทำเสร็จแล้วเอา
เหมือนผมเตรียมเหมือนนี้เลย
ผ้ายางคลุม
ก็นั่นแหละมันกัด
เก็บตีนให้เรียบร้อย
มันเชื้อรามัน
นะครับเอา
กัดมัน
ไอ้ยานั่น
หาอะไรไปพรางแสงเป็นสลงสแลนก็ได้ไปคลุมข้างบนอีกทีหนึ่งฮะกันแดดนะครับ
ทาแบบ มันไม่แดง
อีกคืนหนึ่ง
เปื่อยหมดเลยนี่
ก็นั่นแหละทาแล้ว
หรือ 2 คืนก็ได้แล้วเราค่อยเอามาเข้า
เช็ดให้แห้งแล้วก็ทา
ที่โรงบ่มนะครับตอนนั้นเขาเรียกว่า
วันเดียวก็หายคัน
อบให้มันฟื้นก่อนให้มันร้อนก่อนพอร้อนปุ๊บเอาเข้าโรงบ่มเลย ว่า โรงบ่มนี่เราก็ คลุมผ้าไว้ก่อนรดน้ำพื้นอะไรไว้ให้มันคลุมผ้าไว้ให้มันอุณหภูมิมันมีความร้อนอยู่ข้างในก่อน เชื้อจะได้ไม่ช็อกนะครับให้มันคุมร้อนก่อน พอในโรงเรือนเราก็อุณหภูมิก็สูงแล้วร้อนแล้วคืออบได้แล้ว
เดี๋ยวพ่อเช็ดให้เนาะ
คลุมผ้าไว้เฉยนั่นแหละแล้วก็รดน้ำนั่นแหละแล้วเราก็คือว่าตอนเย็นเราก็ เอาเข้าโรงเลย
ไหน
ตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้ฮะ
เดี๋ยว
ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะเรามีเวลาเนาะ
ขา เจ็บแล้วลูก
เอาเข้าโรงแล้วก็ปิดไว้เลย3 วัน 4 วันนะครับ
เดี๋ ยว
หน้าหนาวงี้น่าจะสัก5 วัน
ไป
นะครับ
เจ๊
4-5 วันใยจะเดินดีไม่เดินดีก็ช่างมันนะครับ ไม่เป็นประเด็นนะครับ ถ้าใยเดินมากตอนนี้ผมมี
ตอนวัน
ทฤษฎีใหม่ว่าถ้าใยมันเดินมากมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะใยมันจะไปแย่งอาหาร
บิดให้
นะ ไอ้ใยเดินไปแล้วก็ มันกลายเป็นว่ารากมันเยอะเกินไปถ้าใยมันเยอะเนี่ยแนะนำให้ฉีดน้ำตัดใยนะครับฉีดน้ำตัดใย นะครับ อย่าให้มันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไปกลายเป็นว่า ดอกออกดอกเล็กนะครับ ดอกมันจะออกดอกใหญ่อยู่ตั้งแต่ 2-3 วันแรกก็จะกลายเป็นว่า ใยรัดฟางไปหมดเลยนะครับใยมันก็กิน แต่ เหมือนมันอ่ะ มันจะกินไม่ลงหัวนะครับ บางคนบอกว่าทำไม มีแต่ใยไม่มีดอกเลยเปิดโรงฉีดน้ำตัดใยเลยถ้ามันไม่มีดอกตัดใยฉีดน้ำเลย นะ ฉีดแบบแรงๆแต่เร็วๆอ่ะฟึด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 
วิเศษ
นะ
จะกลายเป็นผงวิเศษ
ถ้าเรา ฉีดเยอะเกินไปก้อนมันจะ
แก้พวกนี้
น้ำเกินไปกลายเป็น นะไรก็เข้านะครับไรก็เข้าเพราะมัน ก้อนมันจะชื้นสูง และเห็ดออกมาก็จะเป็นหัวแตกๆบานๆนะครับ เห็ดอาจจะออกขมเลยนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ลองไปพิจารณาดูทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำตามนะครับ พูดให้ฟังเฉยๆ อยากจะทำก็ทำนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ